ไม่ยอม
ไม่ยอม <laughs>
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับช่องบุงเบลนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำ challenge เขย่าโคอาลามา10,000 ครั้งกันนะคะเพื่อนๆ
เย้ เขย่าทั้งบ้าข้างอุ้ย
แต่ก็ยังคล่องได้อยู่
นะฮะ
พี่วิกงงอะดิ
เขย่าให้มันเป็นอะไร
ให้มันเป็นลูก ให้เป็นลูกบอล
ลูกบอล
เย้
วันนี้เราใช้โคอาลามัด รส อะไร
สตรอเบอรี่
เราก็จะได้ลูกสตรอเบอรี่บอล
ใช่
ใช่ขยับไป
ใช่ช็อกโกแลต bowl อันนี้สตรอเบอรี่ bowl
ใช่
Okay.
โชว์กำไรสิ สวยไหม
สวย
จะครบไม่หมื่นครั้งเนี่ย
ฮะ
จะครบไม่หมื่นครั้ง
โหแล้วว่าเขย่าจนเมื่อยมือแล้วตอน
เมื่อยแล้ว
ก็ยังเขย่าอีก
เขย่าต่อไปเลย รู้ไหมทำไมเขาถึงเขย่า
ทำไม
ก็เขาจะให้ตัวขนมโคลามาร์อะแตก แตกแล้วก็เขย่าเขย่าไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะรวมเป็นก้อนเดียวกัน
ละลาย ละ
ใช่
อันนี้ยังไม่ครบนะเพิ่ง70 ปี
70เองเหรอโอเคทำต่อเลย พี่วิกกับพี่เอกก็จะแกะอันนี้ให้น้องเบลไปเรื่อย
รู้สึกเหมือนมันยังเป็นตัวอยู่เลยถ้าเกิดมันยังมีเสียงแต่ถ้าเกิดรู้สึกเหมือนมันกิ้งไปกิ้งมาแสดงว่ามันยังเป็นวงกลมอยู่
ๆใช่ ใช่ มันยังเป็นชิ้นเล็กๆอยู่
ใช่
ใช่
อันตรายมากค่ะเพื่อนๆ
<laughs> กินน้ำได้เลยค่ะคุณผู้หญิง
แต่ใน TikTok นี่กินน้ำได้เลยนะคะคนค่อยเฮง
นะฮะ เขย่าต่อ
เช็ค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 กล่องไม่แตกหรอก
จะทะลุละ
แต่อันนี้มันแค่โห
จะทะลุละ
นี่เราต้อง
วิกมีอะไรมาติดไว้ไหมล่ะ
จับ
ไม่มี ขยับไปเลยไม่เป็นไรหรอก
มันยังเป็นอยู่หรือมันยังไม่เป็นเลย
อ่ะ
ถ้าเกิดมัน กิ้งไปกิ้งมาแสดงว่ามันเป็นแล้วสิ
ใช่ อุ้ยไปไหน
ยังเลย
อีหยังหล่น
น้องเบลต้องอยู่ในกล้องตลอด
สาวไทยจังหวัดไหนนี่อีหยังหล่น
หนูพูดเป็น
อุบลเนี่ยอยู่อุบลบ้านไม่เขียวใช่ไหม
ไม่เขียวแค่เป็นแม่น้องเบลเฉยๆ
อ่าแล้วอยู่ที่ไหน
อยู่ที่อุบล แต่ช่วงนี้ไม่เขียวไม่ค่อยไปอุบล ไม่ยอม
ไม่ยอมฮะ มีความอดทนมากกว่าพี่เอมอีกนะเนี่ยพี่เอมยังไม่เคยทำเลย
อันนี้ขนาดหนูปวดแขนแล้วหนูยังทำต่ออีกนะเนี่ยอันนี้หนูปวดแขนแล้วเนี่ย
นะฮะ
ตอนเด็กๆ พี่ บิ๊ก ไอ้นี่ไหมปวดแขนไหม
ปวดเพราะว่า เช็คเป็นหมื่นครั้งเลยอ่ะ
ขยับไปด้วยกินไปด้วย
อื้อหือ
มองกล้องด้วยนะ
แข็งปุ๊บปุ๊บ
ชวนเพื่อนๆกินหน่อยสิกินอะไร
ปีโป้
แช่เย็น
ขนาดกินปีโป้ยังแล้วยังเขย่าอีกอ่ะ
<laughs> ก็จะทำ challenge อยู่ไง
บอกกล้อง
บอกกล้อง
ยังไม่เป็นอีก
ยังไม่เป็นได้กี่ครั้งแล้วได้ถึง100
ยัง
ครั้งหรือยัง
หนูว่าน่าจะเกือบครบ100 ครั้งแล้วนะ
เหรอ
ใช่
อ่ะขยะต่อ
โอ้ย <laughs> พี่โป้เล่นขึ้นมาแล้วตกใจ
เย็นนะสิ
เย็นเรียกเลย
อร่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่อร่อยมาก ปีโป้เดิน บ๊ายบาย
ไม่บายอะไร
ปวดแขน
ปวดแขนละ
ตอนนั้น ปวดแขนเจ็บแขนได้ไปเพียงอ่ะ แต่อย่างน้อยๆอ่ะ
ไม่เอาเนี่ย
เอาเลยล่ะ
อ่ะเปลี่ยนกันก็ได้ <laughs>
เช็คเช็ค เช็คล้วน
คนอื่นเขย่าตัวเองก็เช็คก็ได้เหรอ
ใช่ อ้าเย็นมือ
ไปสิ พยายามพยายาม
โอ๊ยมันก็จะออกเนี่ย โอ๊ยมันจะหลุดอ่ะ
เขย่าด้วยให้มันอยู่ในขาแหละ ให้มันอยู่ในขาแหละแล้วก็เขย่าไปด้วย งั้นแหละ
ลำบากกว่าที่จะนอนจะจากยาอีก
มือนั้นเขย่าด้วย
โชว์เพื่อนๆที่ชื่ออะไรตัวนี้
แฮม
ชื่อน้องแฮม น้องแฮมมีเพื่อนชื่อ
สลีป
สลีปแต่สลีปไปไหนแล้ว
สลีปตาย
สลีปตาย
ตายจริง
สลีปไปสวรรค์
ใช่
เขย่าตัวด้วย
โอ้ยเจ้ามาอยู่นี่หน่อย
เจ้าอยู่นิ่งๆหน่อย เจ้าแฮมอยู่นิ่งๆหน่อย
ของแฮมสิ ว้าย โอ้ยไปไหน จะร้องให้มันก่อน
เออ
มันแทะ มันเซียนแทะกล่องกระดาษมาก
อ่าฮะ
กล่องกระดาษแข็งมันยังแทะอีกอะ ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าโคล่ามาของเราน่าจะเป็นเบอร์แล้วนะคะเพื่อนๆ
โอเค
นี่มา
แกะดูไปแกะให้กล้องดู มาแกะให้กล้องดูเลย
เอาอันนี้ไปก่อน
เอามา แกะโชว์เลย ไหนเป็นบอลไหม
เล่น
นี่เป็นบอลหยิบออกมา
หนักมาก
นี่ หนักเหรอ
ใช่หนักมาก
วันนี้ถือว่า mission complete ใช่ น่ากินไหม จะกินได้ไหม
กินได้ดิ
กินได้เข้าคำเดียวเลยไหม
โอ้
โชว์เพื่อนหน่อย
ย
หยิบขึ้นมาเลย นี่ เขาเรียกว่าอะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอะไรรสอะไร
สตรอเบอรี่เบล
สตรอเบอรี่บอลของโคอาล่ามาร์ทน้องเบลก็ทำสำเร็จนะคะ
ใช่
ชิมสิ อร่อยไหม อึ๊บ แต่อร่อยใช่ไหม
ใหญ่
อร่อย
มากินผลไม้อะไรสักอย่าง
ก็สตรอเบอรี่ไง
เปิดไฟ
<laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องบุญเบลด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ
ขอตัวไปกินก่อน
ได้ จริงแล้วเราพูดดังว่าโอ้ ตกตกตกดีนะหนูเอามือมาล็อกไว้
ว้า
ว้า
ตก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 
ตกของจริง
เอามาโชว์กล้องดิเบล กล้องนี้
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันร้องด้วย
อุ้ย
มันจะรอดไหมเนี่ย
ตัวเล็กมาก เล็กเท่ามือน้องเบลเลยนะ
เล็กมากเล็กกว่ามือน้องเบลอีก
พี่เบลพี่เอมมาชอบอะไรเล็กๆ
จะกัดมือพี่หรือเปล่าเนี่ย
มันไม่
ดูดี